ขยะไม่ใช่ภาระ ทุกๆ ครั้งที่แยกไม่ได้แยกแค่ของเอาไปทิ้ง แต่เป็นการแยกโอกาสออกมาจากกองปัญหาให้ชุมชน นี่เป็นคำพูดของพี่นกกุลศรี ปุษรังสี ชาวชุมชนริมทางรถไฟสายท่าเรือคลองเตย ที่บอกถึงความหมายของการจัดการขยะของชุมชน ที่กำลังพยายามทำให้เกิดความยั่งยืน สร้างโอกาสและคืนรายได้ให้ครัวเรือนค่ะ และวันนี้ Active Journey พามาดูการสร้างโอกาสผ่านการแยกขยะที่ชุมชนคลองเตย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Active Journey มาลงพื้นที่ค่ะ เป็นการลงพื้นที่เข้ามาในชุมชน ริมทางรถไฟสายท่าเรือนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในชุมชนนำร่องค่ะ ที่เขาเนี่ยมีระบบการจัดการขยะในชุมชน ที่เรียกได้ว่าจะเป็นต้นแบบของพื้นที่ชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานครเลย แล้วก็วันนี้บุ้งกี๋ Active Journey จะพาทุกคนค่ะไปดูกันว่าในชุมชนเนี้ยเขาจัดการอย่างเป็นระบบที่ว่านั้นเป็นยังไงตามกันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือเป็นบ้านตัวอย่างที่เราจะพามาดูใช่ไหมคะ ไหนเป็นยังไงบ้าง
ขวดพลาสติกเก็บไว้ขาย อันนี้ก็กล่องกระดาษลังกระดาษ อันนี้คือเศษที่เราที่นี่เราจะแยกต่างหากอันนี้ต่างหาก
กี่วันเราถึงจะเอาไปรวบรวมเอาไป ขาย
ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ทีนี้ชุมชนเขามีการรับซื้อ รับซื้อแล้วก็แยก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 มา เราก็มีเหมือนกับเรามีรายได้แหละอย่างพวก เราแลกมาเป็นแบบของของกินของใช้อะคือเปลี่ยนขยะให้ให้เป็นเงินหรือว่าเป็นของของกินก็ได้ที่เปรียบเทียบนะของกินน่ะ ก็ดีนะพี่นะ คือเหมือนกับมันให้เรารู้ คุณค่าของขยะไงไม่ต้องทิ้งทั่วๆไปอันไหนเก็บได้ก็เก็บก็มีสมุดเหมือนมีครับพี่ เป็นเป็นสมุดบันทึกรายรับรายจ่ายครับผมเนี่ยครับผมเนี่ยนี่กระป๋องใช่ไหมกระดาษกระป๋องขวดแก้วก็ว่ามาเนี่ยครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนที่เข้าโครงการปุ๊บเขาจะมีสมุดสมุดประจำประจำบ้าน
ก็คือเราจะเห็นพื้นที่ตรงเนี้ยถ้าใครเคยได้ดูภาพยนตร์หรือว่าละครหลาย ๆ เรื่องเนาะก็จะถูกใช้เป็นเอ่อ location ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับแบบพื้นที่ชุมชนแออัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นมิติของความพยายามในชุมชนที่เขาพยายามจะทำให้ชุมชนเขาดีขึ้นสะอาดขึ้นเนาะแล้วก็เป็นส่วนเล็ก ๆ ของเมืองที่พยายามจะทำให้การจัดการขยะเนี่ยมันเป็นระบบมากขึ้น อันนี้บ้านใครคะบ้านพี่เองอ่าเล่าให้ฟังหน่อยอันนี้แยกอะไรยังไงบ้างคะเนี่ย
ของพี่หมวย แยกอันนี้ขวดขาว อันนี้ขวดสีอ่ะอันนี้กระป๋อง
อืม
อันนี้ขยะเปียก
อืม
ป้าก็จะ เอาไปทิ้งทุกวันอ่ะ
อืมแยกน้ำออก
ใช่
แล้วขยะเปียกเขาเอาไปทำอะไรคะ
ขยะเปียกเขาจะไปหมักปุ๋ยหมักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อทิ้งขยะ
ก่อนหน้านี้ก็ทิ้งเรี่ยราด
อืม
ทิ้งแบบว่ารวมรวมรวมอ่ะ
อ๋อ
พอมันได้เงินเราก็แยกแยกแยกอย่างเงี้ย
อืมไงบ้างคะสำหรับ
รายได้ก็งอกเงย
เป็นยังไงบ้างเดือนหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งก็หลายตังค์
ชุมชนริมทางรถไฟสายท่าเรือมีทั้งบ้านร้านค้าเข้าร่วมโครงการกว่า ห้าสิบ ครัวเรือนค่ะ เพราะนอกจากจะทำให้ชุมชนสะอาดสภาพแวดล้อมดี ยังสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นจริง แถมการแยกขยะเมื่อทำจนเป็นนิสัยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ตอนแรก ๆ ก็คิดว่าลำบาก แต่พอเข้าร่วมปุ๊บ มันรู้สึกว่ามันจะได้สะอาดด้วย และได้แยกขยะด้วยครับ
อืมโอเคก็คือแบบเห็นเห็นผลว่าร่วมกี่ปีแล้วสองปีแล้วใช่ไหม
ครับผม
เขาเริ่มโครงการมาโอ้โฮก็ขยะกลายเป็นสินค้าเอามาขายต่อได้ตัวอย่างร้านค้าในชุมชนร้านนี้นะคะจะเห็นภาพชัดเลยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนขยะให้เป็นมีมูลค่ามากขึ้นนอกจากเรื่องของการแยกขยะแล้วเนี่ยพอแบบแยกเสร็จแล้วเนี่ยขยะก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นเอ่อเงินหรือว่าเขาสามารถแลกสินค้าค่ะนำกลับมาขายในร้านซึ่งก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
สิครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆ แล้วก็เขาบอกว่าร่วมมาสองปีแล้วก็เชื่อว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆก็ให้เพื่อให้เกิดความยั่งยืนมากขึ้นค่ะ ก็มีหลายร้านนะคะที่เชื่อว่าน่าจะใช้โมเดลคล้ายๆกันในการเอ่อจัดการปัญหาขยะแล้วก็เปลี่ยนขยะเนี่ยให้มีมูลค่ามากขึ้นก็คือเหมือนของคุณยายเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ให้เห็นว่าจริงๆชุมชนเราก็เคยมีความพยายามทำแบบนี้มาอยู่แล้วแต่มันไม่ยั่งยืน
ใช่ๆเราทำอยู่แล้ว เออ มันไม่ยั่งยืน ตอนนั้นทำกัน ห้าหก คนนะ ตอนนั้นทำอะ เขาให้ไข่เราฟรี ใช่ไหม ทีนี้เราก็เอาเงินน่ะแลกขยะ ล ได้ เราก็เอาเงินน่ะไปให้ เราไปฝากไว้
อ๋อ
ไปฝากไว้ทุกเดือนน่ะ
ค่ะ
เออ พอถึงเวลาไปเอาไข่
อืม
ก็ไปเอาไกล ๆ เราก็ไปกัน
อืม
เออ ไปก็มียายน่ะไป ไปเอาไข่อะ
อะไรที่มันทำให้คนในชุมชนน่ะรู้สึกอยากจะร่วมเป็นสมาชิกในเรื่องของการแยกขยะจากครัวเรือนอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเห็นคนอื่นทำไหมคะว่า มีได้เงิน สามารถแลกขยะเป็นไข่ เป็นมาม่า เป็นน้ำมัน เป็นข้าวสาร อะไรอย่างเงี้ยได้ แทนที่จะทิ้งไปแบบเปล่า ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นเหมือนแรงจูงใจ
ใช่ค่ะ
การจัดการขยะของที่นี่เกิดขึ้นภายใต้โครงการจัดการขยะในชุมชนอย่างมีส่วนร่วม หรือคลองเตย Zero Waste โดยออกแบบแนวทางแก้ปัญหาขยะตามบริบทของชุมชนค่ะ โดยจะมีแนวทางค่ะ คือแยกประเภทขยะที่สามารถนำไปแลกแต้มหรือขาย ซึ่งแต่ละชุมชนก็จะมีเงื่อนไขในการแลกขยะที่แตกต่างกันออกไป
จากที่เราทำมาใครว่าขยะไม่มีมูลค่าพี่มีเงินเป็นกองทุนของพี่แล้วมันถึงจะไม่มากเนี่ยพี่ก็ไว้บริหารได้แต่สำหรับพี่อ่ะวันนี้แค่จัดงานพี่ก็อยากร้องไห้แล้วอ่ะว่าทำไมพี่ทำได้อ่ะแล้วมาจัดงานอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นว่ามันเป็นจริงที่พวกเราทำขึ้นมาแล้วเป็นไปได้แม้ว่าขยะก็ไม่มีปัญหาสำหรับเรา
ช่วง Bangkok Climate Action Week เขาก็ได้มีการจัดเทศกาล reart สองพันยี่สิบห้า ที่นำเอาการจัดการขยะในชุมชน สี่ ชุมชนต้นแบบ ทั้งชุมชนริมทางรถไฟสายท่าเรือ วิสาหกิจชุมชนเกาะกลาง ที่ตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน มีการจัดหาเครื่องมือบีบอัดพลาสติก ใช้เครื่องจักรหลอมขึ้นเป็นรูปผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำไปขายได้ชุมชนริมคลองวัดสะพาน ที่ร่วมจัดการปัญหาขยะครัวเรือน และขยะที่ลอยมากับน้ำสะสมใต้ถุนบ้าน หรืออย่างชุมชนแฟลตที่จัดการขยะเป็นรายได้ที่ยั่งยืนค่ะ และเสริมกิจกรรมปลูกผักสร้างผลิตภัณฑ์ด้วย ซึ่งนำมาร่วมนำเสนอการจัดการขยะจากชุมชนสู่มหานคร
ปีสองปีที่แล้วเนี่ย เราก็ได้งบ กับครูแอมคลองเตยดีจังแล้วก็ซิปเซลเดนเนาะ
ค่ะ
ก็มาจุดประกายให้เราทำแบบว่าให้เป็นเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
ค่ะ
พื้นที่ชุมชนเราเนี่ยทุกตารางนิ้วเราต้องทำให้เป็นเป็นประโยชน์เพราะว่าพื้นที่เรามีน้อย
ค่ะ
แต่เราก็อยากทำให้มันยั่งยืนนะคะก็เลยมีการสร้างโรงเก็บขยะขึ้นมา
อืม
ส่วนการรับซื้อของเราเนี่ย เราจะเช็คตลาดก่อนที่จะรับซื้อเดือนหนึ่งเราจะทำสองครั้ง
ค่ะ
ต้นเดือนกับปลายเดือนก่อนที่จะรับซื้อ ต้องเช็คต้นทางว่าราคา ขยะรีไซเคิลจำนวนเท่าไหร่เราต้องบวก
ค่ะ
บวกเพิ่มเพราะว่าทุกอย่างทำต้องมีกำไร
อา
ซึ่งโครงการคลองเตย Zero Waste ไม่ได้เป็นแค่ช่วยการจัดการขยะให้หายไปจากชุมชนนะคะ แต่ยังทำให้คนในชุมชนได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เคยถูกมองว่าไร้ค่าด้วย และจากขยะที่เคยเป็นปัญหาก็กลายเป็นโอกาส ทั้งสร้างรายได้ สร้างกองทุน และความภูมิใจร่วมกันของคนคลองเตยค่ะ นี่คืออีกก้าวเล็กๆ ที่ยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เริ่มต้นได้จากที่บ้านของเรา